โอ้เจ้า เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ยังมีใคร หา หรือไทยห่วงหา โอ้เจ้า เอ๋ย งามประกายนภา ขอมองไม่ยอมนิทรา ขอชื่นตาให้พี่ชื่นใจ กลัวฉันกลัวว่าจันจะลาจากฟ้าไกล กลัวฉันกลัวว่าใจจะขาดเมื่อร้างลา กลัวฉันกลัวอ้อเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวชะตา จะมาพรากเราเพียงลับตากระวนกระวายและร้อนรน เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่าเพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกข์เศร้า เราหนอ เรา คันหนึ่งถึงอ้อเจ้าเอ๋ย
งานเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก เชิดชูปูชนีย์ สร้างศักดิ์ศรีนามนจ คุณครูรัตนานินสวย ครูชำนาญการ เกิดวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย อายุ หกสิบเอ็ด ปี ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนภักดีนรเศรษฐ์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนวัดหนองจอก ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นต้น จากวิทยาลัยครูสวนดุสิต ระดับปริญญาตรี สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางเขน บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยยี่สิบสาม ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี คติประจำใจในการทำงาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ข้อมูลครอบครัว สมรสกับนายทองสุขนินสวย มีบุตรธิดาจำนวนสองคน ข้อความฝากถึงน้องๆ การดำเนินชีวิต การปฏิบัติงานใช้หลักอิทธิบาทสี่ ได้แก่ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ทำให้ประสบความสำเร็จ ถ้าเมื่อเจออุปสรรคปัญหาใดๆ ควรไตร่ตรองให้รอบคอบ หาทางใช้หลักเหตุและผลเพื่อแก้ปัญหา คุณครูสุรีพร อินทพิเชษฐ์ ครูชำนาญการ เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง อายุ หกสิบ ปี ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเทศบาลวัดปากบ่อ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสายน้ำผึ้ง ระดับปริญญาตรี สาขาภูมิศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บรรจุเข้ารับราชการครู วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนห้วยกรดวิทยา จังหวัดชัยนาท และย้ายมายังโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี คติประจำใจในการทำงาน ซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่การงาน และจริงใจต่อผู้ร่วมงาน ข้อมูลครอบครัว สมรสกับนายชัยสิทธิ์ อินทพิเชษฐ์ ข้อความฝากถึงน้องๆ ให้มีความสามัคคีและฝ่าฟันอุปสรรคในการทำงาน ด้วยความอดทนและความมุ่งมั่นเพื่ออนาคตที่ดี คุณครูเลอศักดิ์ ณ ศรีทะ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง อายุ หกสิบ ปี ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ โรงเรียนอำมาตย์ศึกษา กรุงเทพมหานคร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงเจ็ด โรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านเชียงวิทยา อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ย้ายไปยังโรงเรียนม่วงมิตรวิทยาคม อำเภอพลทอง จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ย้ายไปยังโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย กรุงเทพมหานคร และย้ายมายังโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี คติประจำใจในการทำงาน อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ แล้วก็อย่าบอกว่าเวลาไม่เคยพอ ข้อมูลครอบครัว สมรสกับนางพิสมัย ณ ศรีทะ บุตรชายหนึ่งคน บุตรหญิงหนึ่งคน ข้อความฝากถึงน้องๆ ชีวิตก็เหมือนบทเรียน ต้องใช้ชีวิตจึงจะเข้าใจ คุณครูศักดาทรัพย์สมาน ครูชำนาญการพิเศษ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย อายุ หกสิบ ปี ประวัติการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีทางการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางเขน ระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา ระดับปริญญาเอก สาขาบริหารการศึกษาและผู้นำการเปลี่ยนแปลง มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง โรงเรียนสุเหร่าทรายกองดิน จังหวัดกรุงเทพมหานคร และย้ายไปยังโรงเรียนศรีพฤกษา จังหวัดกรุงเทพมหานคร ในตำแหน่งครูสองระดับสอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และย้ายมาที่โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี คติประจำใจในการทำงาน อย่าเห็นปัญหาในทุกโอกาส จงเห็นโอกาสในทุกปัญหา จงสร้างโอกาส อย่ารอโอกาสมาหา ไม่มาต้องตาม ข้อความฝากถึงน้องๆ การทำงานย่อมพบปัญหา อุปสรรคทำให้เกิดความท้อถอย ขอให้คิดว่าเรากำลังทดแทนคุณแผ่นดิน ความท้อถอยก็จะหายไป คุณครูอัชราคงรักษา ครูชำนาญการพิเศษ เกิดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง อายุ หกสิบ ปี ประวัติการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากวิทยาลัยครูพระนคร ระดับปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากวิทยาลัยครูพระนคร ข้อมูลครอบครัว สมรสกับนายณรงค์คงรักษา มีบุตรธิดาจำนวนหนึ่งคน บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนศรีสวัสดิ์พิทยาคม จังหวัดกาญจนบุรี ต่อมาย้ายไปยังโรงเรียนพุทธจักรวิทยา จังหวัดกรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และได้ย้ายมายังโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี
เต็มยศเลยป่า เต็มจริงอันนี้จัดเต็ม ช่วงที่คนอื่นยิ้มอย่างมีความสุขในการแต่งเสร็จนั้น พี่ยายก็จะเครียดหลังจากคนอื่นเสร็จแล้ว
มันเจ็บอยู่แล้วนานนะ
อ๋อ ไอ้ไอ้มุกจุกผมข้างบนนี่เอาไว้ก่อน
หลายท่าแล้วกันนะ ขาจะยืนไม่อยู่แล้ว อดทนอดทน มองนี่เสียยาย
มองเหมือนหนูยัง
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนหน่อยนึง ไปเก็บข้างในก่อนนะ
เดี๋ยวปาแกไปยืนคอยตรงนั้น
ไม่ใช่คอสเพลย์ไม่ใช่วิญญาณ
Ik zie, kom eens een beetje naar voren.
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Goed.
สวยสวยมุมนี้ได้อยู่เลยอะ
สบาย ถ่ายกับฉากเขียวเรื่องนี้ได้เนาะ